สนับสนุนรายการโดย เครือโรงพยาบาลพญาไท
ขอต้อนรับคุณแม่ของผู้ป่วยครับเชิญครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คุณหมอนะครับ นี่คือคุณแม่ของผู้ป่วยสี่นาทีเริ่มครับ
น้องมีโรคประจำตัวอะไรไหมครับคุณแม่
อืมไม่มีเลยนะคะ
ตั้งแต่เด็กมาสบายอ่าไม่ไม่สบายบ่อยไหมครับ
อ๋อไม่เลยค่ะเขาแข็งแรงดีมาก
ครับแล้วไข้นี้เป็นมากี่วันแล้วฮะ
สามสี่วันแล้วค่ะ
แล้วไข้ลักษณะยังไงคะแบบไข้ตลอดวันเลยหรือเปล่า
ถ้าตลอดวันไหมเนี่ยเอ่อมีบ้างเล็กน้อยแต่ว่าถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยไม่ไม่ได้ว่าลุกขึ้นมาดูทั้งคืนแต่ว่าช่วง สามสี่ วันแรกเนี่ยเขาก็จะมีประมาณเล็กน้อยแต่ก็คือออกไปวิ่งเล่นได้แต่ว่าพอเอ่อหนึ่งวันก่อนหน้านี้ค่ะเขาก็จะคือเพลียแล้วก็ลุกขึ้นออกไปเล่นไม่ได้
แล้วมีไอมีเสมหะอะไรไหมครับ
ไอบ้างเล็กน้อยค่ะไอแบบหอบหอบ
แล้วเสมหะมีไหมครับ
บ้างเล็กน้อย มีมีบ้างอะค่ะ
แล้วฝ้าในปากนี่สังเกตมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ฝ้าในปากไม่ไม่ไม่ได้สังเกตอะค่ะใช่ใช่
ครับผมไม่ ไม่ได้สังเกตใช่ไหมครับ น้องเขากินได้ปกติไหมครับ
ก็สามสี่วันแรกก็ปกติแต่ว่าพอหนึ่งวันให้หลังเนี่ยเขาก็จะประมาณว่ามาทานอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกัน
อืม
อืมมีคลื่นไส้อาเจียนอะไรไหมครับ
มีค่ะ
อาเจียนเป็นลักษณะยังไง
ก็ธรรมดาค่ะเป็นน้ำ
ไม่ได้มีสีน้ำดีปนสีเขียวๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะไม่
ไม่มีเลือดไม่มีสีดำอะไรนะ
ไม่ค่ะ
ทำอะไรอยู่ถึงอาเจียนนะฮะ
ก็นอนนอนอยู่เนี่ยค่ะ
อืม
มีแบบอาเจียนพุ่งตอนเช้าอะไรอย่างงี้มีไหมคะ
อืมไม่อะค่ะ
ที่บอกว่าถ่ายนี่ถ่ายยังไงนะฮะถ่ายปริมาณ
เอ่อถ่ายเหลวเป็นน้ำก็วันละประมาณสองถึงสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
อืม
สีอะไรคะจำพอจะจำได้ไหม
จำไม่ค่อยได้แต่ว่าก็ไม่ได้ว่ามีมูกเลือดอะไรไม่มีไม่มีเลย
ก้นแดงไหมคะสังเกตไหม
ไม่ได้สังเกตค่ะ
ตอนนี้เขาฉี่เป็นยังไงบ้างครับ
ปกตินะคะก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกันเท่าที่ควรแต่ว่า
ปกติ เขาบ่นว่าเจ็บแสบอะไรไหมครับตอนฉี่
แค่บ่นว่าปวดท้องธรรมดา
อืมแล้วมีผื่นมีอะไรตามตัวไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
มีตามนิ้วมือมีตุ่มน้ำใสๆมีอะไรขึ้นไหมฮะ
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหมแผลตามตัวก็ไม่มีนะครับ
ไม่มีค่ะ
เหลือสองนาทีครับคุณหมอ
แล้วพัฒนาการเขาเป็นยังไงบ้างครับ
พัฒนาการเรื่องอะไรคะเรื่อง
เวลาไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเล่นกับเพื่อนได้ปกติไหมคะ
เล่นกับเพื่อนได้ปกติค่ะ
อืมมี
อืม
ปกติ
ของเล่นที่บ้านเล่นได้ดี
ปกติเลยค่ะออกไปวิ่งเล่นปกติเลย
นี่เขาดูซึมลงเป็นยังไงครับ
ซึมลงก็คือแค่นอนสมลุกขึ้นไปเล่นกับเพื่อนก็คือไม่ยอมลุกบอกให้ลุกไปก็ไม่ลุกนอนสมแล้ว
อืม
ปกติ
ก็ถ่าย
โทษค่ะปกตินี่เลี้ยงเองนะคะ
เลี้ยงเองค่ะคุณแม่เลี้ยงเองไม่มีค่ะ
ไม่มีพี่เลี้ยงอะไรนะคะ กินอาหารยังไงอะคะ
กินอาหารนี่คุณแม่จะดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษเลยในเรื่องการกินอาหาร
แล้วตอนเกิดทำไมถึงต้องผ่าคลอดอ่ะ
อ๋อไม่มีแรงเบ่งค่ะ
ไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยเขาแข็งแรงมากค่ะ
แล้วช่วงนี้ได้ไปเที่ยวที่ไหนมาหรือเปล่าครับไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเข้าป่าย่ำน้ำ หรือไปแปลกที่มา
ถ้าช่วงนี้ไม่มีเลยค่ะค่ะ
เรานอกจากยาหมอที่คลินิกนี่คือกินยาจากที่ไหนอีกไหมครับซื้อยากินเองอะไรไหมครับ
ไม่ได้ซื้อเลยค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
แล้วมีคนใกล้ชิดหรือคนใกล้ตัวมีพวกเป็นหวัดไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะในช่วงนี้
ไม่มีนะคะไม่มี
แล้วแถวในชุมชนมีไหมฮะ
แถวในชุมชนก็ก็ไม่มี
ที่โรงเรียนนะครับมีแบบอาการมีใครมีอาการเหมือนน้องไหมฮะ
ไม่มีเลยค่ะ
อืมแล้วมีประวัติโรคประจำตัวของคนในครอบครัวอย่างอื่นไหมครับ
ก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ
พวกโรคมะเร็งมะเร็งเม็ดเลือดมะเร็งอะไรพวกนี้มีในครอบครัวไหมครับ
มะเร็งเม็ดเลือดก็ไม่มีนะคะ
คุณพ่อเป็นทาลัสซีเมียเหรอครับ
มีแค่เชื้อเชื้อ
คุณแม่
คุณแม่ครับ
ไม่ไม่มีเลย
นะคะตอนที่ตรวจก่อนตอนที่ฝากครรภ์ก็คือไม่มีความ
ไม่มีค่ะ
คุณแม่ไปพักผ่อนก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวคุณหมอก็หาเจอว่าจะรักษาลูกของคุณแม่ยังไงนะครับขอบคุณครับคุณแม่ครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ผมให้คุณแม่ไปก่อนเพราะผมจะถามหมอจริงๆแล้วครับ หมอเห็นหนทางไหมครับ
น่าจะเห็นนะฮะ
น่าจะเห็น
คิดว่า
อ่ะหมอรัชพรแม่ไม่อยู่แล้วครับ บอกผมได้ครับ เห็นหนทางอะไรครับ
น่าจะตัดเรื่องของพวกโรคทางระบบอื่นไปคิดถึงเรื่องของการติดเชื้อมากที่สุด
ติดเชื้อมาที่คุณหมอคิดไว้อันดับหนึ่งตอนนี้ยิ่งชัดเจนกว่าเดิม
ใช่
ครับ
ติดเชื้อโอ้โหก็เยอะแยะใช่ไหมครับคุณหมอฮะ
ครับ
เยอะมาก
เยอะครับ
ค่ะ
คุณหมอจะมีเวลาปรึกษากันอีกสิบนาที เริ่มครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ต้องส่ง
ว่านะ
ซี บี ซี
ตอนนี้คือ
ตอนนี้
infection
พวกแบคทีเรียมีเป็นอะไรได้อีกปะ
ไอก็ไม่มีเสมหะนะ
อืม
ที่ทำให้มี wheeze ได้อะ
ก็เป็นพวก pneumonia อะไรอย่างเงี้ยได้ปะก็เหลือ hematologic malignancy ที่อาจจะไว้ท้ายๆ ส่วน infection ตอนนี้ก็เป็นพวก systemic กับ localized ตอนนี้คิดถึง systemic มากสุดใช่ไหม
ใช่ว่าไง
ก็เป็นพวกไวรัสนะก็เป็น influenza
ลองหานี่ดีกว่า
ตอนลองหาตัวอื่นดูได้ไหม
Viral infection
อืม
คนนี้ตับโตแต่ว่าม้ามไม่โตแต่คนนี้นะ pattern มันคือแบบ ไข้ไอหอบตั้งแต่สามวันแรกแล้วก็ถ่ายด้วย
เป็น อาร์ เอส วี ได้ไหม
ก็เป็นได้แต่ว่า
อาร์ เอส วี ก็ wheeze ได้นะการหา อาร์ เอส วี ได้ไหม
เราจะส่งอะไรบ้าง
ต้องส่ง
ต้อง ซี บี ซี ก่อน
U A B U N creatinine E L I ก่อน chest chest X-ray ด้วย
อืม
แล้วก็ flu swab ไว้อะ
เล่นกี่เหมือนไหม
เมื่อกี้เราลืมซักแบบปวดกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ด้วยปะเขียนไว้ก็ได้มั้ง
แล้วเราจะส่งเรื่องฝ้าในปากใช่ไหมจะดูอะไรเพิ่ม
ขูดไปย้อมมาเหรอ
เออ
ฝ้านะ
ใช่ใช่ stool exam ด้วยไหมก็ดูดูแหล่งของเชื้อทั้งหมดอะ
พวก hematologic malignancy คิดถึงอยู่ปะ
เราว่าต้องคิดถึงเพราะว่าแบบมัน infection ที่มันหลากหลายขนาดนี้มันมันฟังดูทำแม่งทำแม่งอยู่อะ
Local infection
Pneumonia ละกัน
แล้วถ้าเด็กคนนี้เกิดเป็น asthma ขึ้นมา
นั่นน่ะสิว่า asthma
ก็คือ trigger โดย infection ก็ได้
อย่างแบบ first attack asthma อะไรเงี้ยได้ไหมห้าขวบ
ลองเขียนดูไหม
จะ
อาจจะเป็นแบบ
วาลีก่อน
wheezing จาก viral induced ก็ได้เป็นแบบเหมือนติดเชื้อไวรัสเรา
อืม
wheezing ก็ได้ เด็กมี wheezing ได้ เป็น asthma อย่างเดียวนี่ไม่น่ามีตับโตแบบมี
ซี เอ็น เอส infection ได้ไหม เรื่อง local
ก็ยังเหลือเอาไม่ได้พูดถึง
ถ้าคุณเลิกคิดถึงไหม
นับเม็ดเลือด chest X-ray full swab ฝ้าในปาก stool exam มีอะไรที่เราจะหลุดอีกไหม ยู เอ เอาไหม ยู เอ
เอาเอาเอา
ยู เอ แอล ยู เอแอล ถ้าเกิดมันมาแบบว่าติดเชื้อในหลายระบบคนละเชื้อกัน มันก็อาจจะสับสน เรื่องของมะเร็งเม็ดเลือดก็ได้ ไหมเหมือนคล้ายๆว่า
เคยมองว่าเป็นไปได้น้อยเนาะ
เอ้ยแล้วถ้ามันเป็นเรื่องของ heart ติดเชื้อแบบพวก heart อย่างนี้ได้ปะ แบบน้ำท่วมปอดมาด้วย cardiac wheezing มาด้วย
myositis อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
creps มาด้วยตับโตอะไรเงี้ยได้ปะ
heart fail
แต่ว่ามันไม่มีผื่น
ผมรู้สึกว่าคุณหมอมีสองอารมณ์อยู่ใน ในภาวะเดียวกัน มั่นใจว่าหมดแล้วล่ะ แต่หน้าเหมือนมีกังวลด้วยฟังดูคุณหมอมั่นใจว่าด้วยทิศทางของการใช้แลบของเราเนี่ยไม่รอดเราแน่ ยกเว้นมันไม่ใช่ติดเชื้อ <laughs> จะเสี่ยงอย่างนั้นไหมครับ อ้าวมาลองดูจะเสี่ยงก็เสี่ยงนะครับ ยกเว้นว่าแลบมันออกมาปกติหมดที่คุณหมอสั่งคราวนั้นล่ะ เราจะได้สนุกสนานกันอีกเยอะเลยทีเดียว มีเวลาใช้แลบห้านาทีครับเริ่มครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาดูเลือดก่อนดูเลือด
คอ
ซี บีซี
อะไรเลือด
ซี บี ซี ไม่ซีดนะ
ไม่ซีด
ซีด
ดูเม็ดเลือด
อืม
platelet เจ็ด
ขาว เม็ดเลือดขาวสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ
smear
เป็นลักษณะของตัว
เหมือน viral
เหมือนไวรัลนะ
เออเหมือนพวกการติดเชื้อ
infection เป็นติดเชื้อไวรัส
platelet ต่ำ platelet
ไวรัส platelet ต่ำ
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 ด้วย
ด้วย
เกล็ดเลือดต่ำ
ก็ไวไวรัสพวกเชื้อไวรัสก็ทำได้นะ
อืม
พวกอินฟลูเอนซ่าก็ยังทำได้อยู่ไข้เลือดออก
ไข้เลือดออกก็ยังเข้าอยู่
ก็ยังทำได้
โอเค กด
เอา chest เอาตัวเอ็กซเรย์ปอดก่อนก็ได้
อยู่ตรงไหนอะ
Bronchoalveolar infiltration suggests pneumonia
ไวรัส
ก็เหมือนปอดบวม
เหมือนปอดบวม
โอเคแล้วก็ดูที่
หัวใจโตปะ ไม่โต
ไม่นะอินฟลูเอนซ่านี่ไงนี่ไง
เขาดีกว่าถามเขาดีกว่า
influenza rapid test
negative full
negative
negative
neg เหนียวละ
เดนกีได้ไหม
ฝ้าฝ้าในปากฝ้าในปาก
เดนกีไอ จี เอ็ม ได้ปะ
dengue dengue
pending
pending
pending อืม
เขาเริ่มด้วยการตรวจ ซี บี ซี นะฮะ ตรวจนับเม็ดเลือดขั้นพื้นฐาน ดูลักษณะของเม็ดเลือด ก็ไม่พบเรื่องมะเร็งของระบบโลหิตวิทยานะฮะ ตรวจ ปัสสาวะก็ไม่พบอะไรผิดปกติ เอ็กซเรย์ปอดดูก็เห็นชัดว่ามีปอดบวมนะฮะ แล้วก็ตรวจหาไวรัส อาร์ เอส วี ไม่พบอะไร ตรวจไวรัสไข้หวัดใหญ่ก็ไม่พบอะไร เขาตรวจเอนไซม์ของกล้ามเนื้อหัวใจด้วยนะครับ โทรโปนิน ที กับ ซี เค เอ็ม บี คงจะมุ่งหากล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็ไม่พบอะไรอีก เขาตรวจดูไข้เลือดออกนะฮะ ดูจะ ต้องรอผล เราตามไปดูนะครับ ถ้าผลไข้เลือดออกมาแล้วเขาจะเจออะไรหรือเปล่า
อืมนะ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
แล้วกลับไปดูได้ไหมว่าผลที่มัน pending มันมันกลับมาหรือยัง
เป็นเดนกี positive
Positive
positive yes
แล้ว มันอธิบาย pneumonia ได้
โอ้ ท่านผู้ชมครับ ขณะที่ทีมนักศึกษาแพทย์เขากำลังดีใจว่าเขาวินิจฉัยอะไรได้ ก็เกิดเรื่องที่ร้ายแรงแบบคาดไม่ถึงขึ้นซะแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า
ตอนนี้คุณหมอเหมือนกับจะมีอะไรสักอย่าง ผมยังไม่ถาม ผมมีเรื่องฉุกเฉินเกิดขึ้นครับ คุณหมอสันเชิญครับ
งานนี้ท่าทางจะไม่ง่ายอย่างที่คิดซะแล้วครับ ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยน้องๆกันต่อนะครับ ใน The Symptom เกมหมอยอดนักสืบ